ประเทศเยอรมันนะครับผ่านดัมชาแนลมาต่อยอด100 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ นะ เอ้ยทำไมมันไม่อัปเดตเนี่ยทำยังไงเนี่ยฮะ ตายแล้วนะโทรศัพท์ค่อยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ อ้าวคนดูน้อยกว่าทีนี้5 คนเลยทีนี้ อ้าวไปกันใหญ่เลยทีนี้
สวัสดีครับสวัสดีก่อน
ครับ
ยังไม่ได้สวัสดีนะครับลุงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับประกาศรายชื่อ นะครับท่านที่ทำบุญมาล่วงหน้าเดี๋ยวจะได้นำเงินนะครับมาต่อยอดนะครับก็ขออนุญาตนะครับลุงเดี๋ยวให้ลุงประกาศนะครับ
ครับ ป้าต้อยจากฮ่องกงนะครับ ผ่านปุ๊แม่น้องหมิวมานะครับจำนวน 1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ขอให้ครอบครัวป้าต้อยนะครับจากฮ่องกงนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เคยเดินทางมาหาเราตอนนั้นใช่ไหมนั่งรถตู้มาใช่ไหมกระบะหรือกระบะกระบะนะกระบะใจคอยตามก็อยู่เรื่อยเจ้าตู้ด้วยกระบะ อ่ะ
สาธุปุ๊แม่น้องหมิวสวยและรวยที่สุด นะครับจะมีใครอีกไหม
ไม่ ใน TikTok เขาบอกเฮ้ย บอกงามกันกดให้นี่ กดให้ตัวงามนั่นแหละ
คิดได้นานหรือยังเนี่ย
ไม่รู้
คำนี้สวยและรวยที่สุดเนี่ย
ผมก็ไม่กล้าประกาศนะให้พี่ประกาศดีกว่าผมไม่กล้าพูดเพราะว่าตรงกันข้ามเลย
ครับ ปุ๊ แม่น้องหมิวสวยและรวยที่สุด200 ล้านบาท
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ผู้สา
โอ้ย ได้เลือดยายฮันนี่มาเต็มเต็ม
โอ้เปลี่ยนนามสกุลกันหมดแล้ว
เอา พี่เอาอีกแล้วกัน
ผมจะกล้าพูดไหมนี่
ผมไม่กล้าพูดแล้วสวยและรวยที่สุดเนี่ย
แม่ดา กับน้องนาเดีย สวยและรวยที่สุด200 ล้านบาท
200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ มีอีกไหมมีอีกไหมใครยอมไหมป้าไทยบ้านยอมไหม
โอ้
ป้าไทยบ้านสวยและรวยที่สุดไหม
แล้วก็ทำโครงการแบบ
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับโอ้ยครับ
แล้วก็ทำโครงการไว้ทิ้งทวนไว้โครงการระยะยาว
ป้าคำใส
ทำบุญ200
อ่ะอันนี้ลุง
ระยะยาวเกิน
อ่ะอันนี้คุณดวงใจจาก USA นะครับหรือคุณโมนิก้า นะครับเบญจ วานิชนะผมแปลเอานะผมอ่านนะไม่รู้ถูกหรือเปล่า
คุณดวงใจนะครับ
ดูคุณดวงใจ USA ครับที่เข้ามาคอมเมนต์ช่อง
คุณดวงใจนะครับ USA นะครับผ่าน
DJ USA
นะครับ
ครับ
ผ่านพี่นวัด01 Channel มานะครับต่อต้นกันนะครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์อีก 5,000 ล้านบาทนะครับ สาธุสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุอนุโมทามินะครับ
สาธุ อนุโมทามิ
ก็ขอให้บุญหนุนนำนะครับ ให้คุณอะไรนะเมื่อกี้
คุณดีเจยูเอหรือคุณดวงใจนะครับ
ครับผม
อันนี้
คุณดีเจใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้ชื่อเมื่อกี้
ครับ
นะครับ ก็ขอให้คุณดีเจด้วยนะครับ
ดีเจยูเอ
ดีเจจาก USA นะครับ มีความสุขสมหวังนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ ขออนุโมทนาบุญใหญ่นี้ร่วมด้วยนะครับผม
5,000อันนี้พี่แมวปทุม
พี่แมวปทุมนะครับ ผ่านพี่นวัดมาอีกนะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่แมว จากปทุมด้วยนะครับ อ๋อในโทรศัพท์ มองอุ๊ยอ่านไม่ออกอ่ะพี่ทำไงอ่ะ เพราะตัวหนังสือมันอยู่ในโทรศัพท์อ่านไม่ออกนางหลวย นางหลวยอุปมานะครับ อ่านออกเหรอ อ๋อนางหลวยอุปมานะครับ ผ่านแอนแฟมิลี่มาอีก200 ล้านบาทนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ คนดูค่อยก็ไม่ขึ้นเลย11 คนอยู่นี่แหละเนี่ย
498แล้ว
ฮะ
สวัสดีพี่รัตนาแตนสู้
อ๋อคุณ สารินีนะครับ โอนเข้าบัญชีเพื่อ พัฒนาการศึกษาแล้วนะครับอำเภอขาวศรีนรินทร์จำนวน 1,000 ล้านบาทนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ขอให้ครอบครัวคุณสารินีนะครับ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ สาธุสาธุสาธุ
สาธ
คุณ
ุ
เมธาพรร่วมสุข
แล้วนะค
คุณเมธา
นะครับ
ะ